สวัสดีค่ะทุกคนน้ำตาลเองนะคะ วันนี้น้ำตาลขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้นิยายเรื่องไหมทอตะวันที่ออกอากาศอยู่ในช่องของเราเนี่ยได้วางจำหน่ายในรูปแบบ E-book เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปซื้อใน Meb ได้เช่นเคยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ความยาวของนิยายเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งหมด 10 ตอน ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง 10 ตอนเนี่ยเราจะลงให้ฟังกันใน YouTube จนครบทั้ง 10 ตอนเช่นเคย แต่สำหรับ e-book แล้วเราจะมีการใส่ตอนพิเศษเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปกันได้ง่ายๆ ก็คือใน e-book เล่มนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยเนื้อหาทั้งหมด 10 ตอน บวกกับตอนพิเศษอีก 1 ตอนนะคะ ความยาวทั้งหมด 250 หน้า และจำหน่ายในราคา 180 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยาก support พี่ฝนนะคะนักเขียนคนเก่งของเราหรือว่าอยากจะได้คุณไหมหรือว่าน้องปิ่นไปเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ซื้อไปแล้วนะคะ รู้สึกชอบก็สามารถที่จะแวะเข้าไปให้หัวใจกับพี่เขาได้ใน Meb เช่นเคยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมารีวิวให้แอดมินฟังกันได้อีกเช่นเคยนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกสงสัยติดขัดตรงไหนก็สามารถที่จะติดต่อหลังไมค์เข้ามาถามน้ำตาลได้เช่นเคยนะคะ วันนี้น้ำตาลต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่แวะเข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ